สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมาแนะนำไอเทมแถมฟรีจาก Roblox Gift Card นะคะ ประจำปี 2024 นะคะ เป็นแบบแนว Happy New Year กันเลยนะจ๊ะนี่ อันแรกนี้นะคะก็จะเป็นแบบพลุติดหลังนะคะ เป็นจรวดแบบนี้กันเลย แล้วก็มีแบบว่าเป็นประกายไฟนะคะ ด้านล่างด้วย แถมด้านบนนะคะยังเป็นพลุเนี่ยหลากหลายสีสันนะคะ สลับไปมากันเลยบอกเลยว่าเด่นมากๆค่ะอันนี้นะคะ สวยมากๆเลย ชิ้นที่ 2 อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าดวงไฟดิสโก้นะคะ แบบอยู่บนหัวของเราเนี่ยพร้อมกับมีเขียนนะคะ เป็นปีใหม่ปี 2024 ด้วยค่ะ แล้วก็มีเป็นแบบประกายนะคะ วิงวิงลอยออกมาด้วยนะ อันนี้ก็สวยเหมือนกัน ต่อไปนะคะชิ้นที่ 3 อันนี้เนี่ยก็จะเป็นหมวกสีทองนะคะ เป็นธีมปีใหม่นั่นเองธีมปีใหม่นะคะเขาจะมีเป็นแบบสีทอง สีเงินขาวดำอะไรแบบนี้นะ มันก็จะมาในเซตนะคะ เป็นแบบสีโทนแบบนี้เลย อันนี้นะคะก็จะมีเป็นแบบประกายนะคะ ทองทองเนี่ย แล้วก็เงินเงินม่วงม่วงนะคะลอยออกมาด้วย หมวกก็จะเขียนนะคะเป็นแบบปี 2024 เลยเป็นแบบนี้นะ ชิ้นที่ 4 อันนี้นะคะก็จะเป็นรูปแบบของลูกโป่งนะคะ เป็นแบบดวงดาวนะคะ แบบนี้เลย ลายดาวแล้วก็จะมีเป็นสีทองสีเงินนะคะ พร้อมกับประกายนะคะ เป็นเอฟเฟกต์พิเศษเนี่ยวิงวิงกันด้วยนะ เป็นปี 2024 อีกแล้วเหมือนกันนะคะ ชิ้นถัดมาอันนี้นะคะจะเป็นหมวกสีดำค่ะ มีแบบว่าเป็นฝานะคะ เปิดหมวกด้วย เขียนว่าปี 2024 นะคะ ปีใหม่แล้วก็พลุเนี่ยอันนี้นะคะบอกเลยว่าสูงมากๆเลยนะคะ แบบมันมีเป็นประกายนะคะลอยขึ้นไปข้างบนเนี่ยแล้วก็ลอยสูงมากๆเลย อันนี้นะคะบอกเลยว่าคุ้มมากเพราะว่ามันเด่นมากนะคะ แถมพลุเนี่ยยังลอยสูงด้วยทุกคนอันนี้เนี่ยอันนี้เชียร์มากๆ ส่วนสำหรับอันสุดท้ายอันนี้นะคะ อันนี้ก็มาในธีมปีใหม่เหมือนกันเป็นแบบน้องนูบนะคะ ใส่หมวกสีดำแล้วก็มีถือนะคะ เป็นลูกโป่งเนี่ยรูปดาวสีออกเงินเงินแล้วก็มีเอฟเฟกต์พิเศษนะคะลอยออกมาเนี่ย Happy New Year นะคะ แบบเรืองแสงกันด้วยหลากหลายสีสันกันเลย แถมน้องนูบนะคะ ตรงหน้าอกของเขาเนี่ยยังมีคาดผ้านะคะ เขียนว่าปี 2024 อีกสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะได้เป็นของแถมฟรีจาก Gift Card นะคะ มันจะมีพวก Robux นะคะ ให้ด้วยนะ หากว่าเราเนี่ยซื้อตามจำนวนนะคะที่เขากำหนดนะ ก็จะมีนะคะ อย่างพวกนี้เนี่ยจะเป็นของแถมฟรีจาก Gift Card นะคะ แล้วก็ถัดมาเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นของแถมฟรีจาก Gift Card เหมือนกันนะคะ ราคาอยู่ที่ 350 บาทนั่นเองจ้ะ ส่วนอันสุดท้ายนี้นะคะก็จะเป็น Toy Code นะคะ เป็นแบบ Baby Noob New Year 2024 เลย ใครชอบอันไหนนะคะ สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ดูของกันได้ด้วยนะ และหากว่าใครนะคะมีข้อสงสัยเนี่ยอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามไปได้เนี่ยที่แฟนเพจ Facebook ของเขาได้เลย เดี๋ยวจะแปะลิงก์นะคะไว้ให้ใต้คลิปเช่นกันค่ะ คลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้เลย มีของแถมฟรีจาก Gift Card นะคะ แล้วก็ Toy Code เนี่ยสำหรับปีใหม่ปีนี้นะคะ มาฝากเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายค่ะ